อัปเดตกันต่อช่วงนี้นะครับกับข่าวที่เป็นอีกหนึ่งเรียกว่าเป็นเกาเหลาที่เกิดขึ้นกับศิลปินต่างประเทศนะครับนั่นคือระหว่างนักแต่งเพลงชื่อดัง
อืม ครับ
Diane Warren นะครับแล้วก็ Rita Ora แต่จะเป็นเรื่องอะไรติดตามเลยนะครับ ปกตินักแต่งเพลงกับ
อืม
กับคนที่ร้องเพลงไม่น่าจะขัดแย้งกันบ้าง
เขาควรจะเป็นแบบว่าเป็นคู่หูเพื่อนซีกัน
อ่าแต่คู่นี้ไม่ใช่นะครับกลายเป็นเรื่องเกาเหลาการออกสื่อครับเมื่อนักแต่งเพลงชื่อดังอย่าง Diane Warren ครับนักแต่งเพลงผู้แต่งเพลง Grateful นะครับเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Beyond the Light นะฮะตัดพ้อ Rita Ora ครับผู้ขับร้องเพลงนี้ออกสื่อว่านักร้องสาวชื่อดังเนี่ยไม่ยอมโปรโมทเพลงนี้เท่าที่ควรโดย Grateful นะครับเป็นผลงานการเข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่เจ็ดของ Diane Warren ครับในสาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมซึ่ง Rita Ora ครับก็จะขึ้นเวทีนี้นะฮะเวทีแล้วก็ร้องเพลงนี้ด้วยนะครับในการประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับแต่
ครับ
Diane Warren ครับได้ออกตัวว่าไม่ปลื้มอย่างแรงที่มีการโปรโมทเพลงนี้น้อยมากนะจนเธอเลิกหวังว่าจะได้รางวัลไปแล้วเพราะว่าขนาด Rita Ora ครับที่เป็นคนร้องยังทวีตถึงข้อความข้อความนะถึงเพลงนี้แค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นเธอถึงกับช็อกไปเลยว่าทำไมนักร้องดังถึงไม่ยอมโปรโมทเพลงทั้งๆที่เธอเนี่ยกำลังจะได้ร้องต่อหน้าผู้คนนับล้านและหลังจากที่ Diane ครับได้ออกมาพูดกับสื่อนะครับ Rita Ora ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะรีบออกมาแก้ตัวว่าเธอเองก็รู้สึกขอบคุณครับที่ได้ร้องเพลงของนักแต่งเพลงอัจฉริยะอย่าง Diane Warren และเธอก็ซึ้งใจสุดๆครับที่จะได้มีโอกาสร้องเพลงบนเวทีออสการ์ นะครับแล้วก็ยินดีที่จะได้แบ่งปันเพลงนี้ไปให้กับผู้ฟังในวงกว้างมากขึ้นสำหรับใครนะครับที่สนใจเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของบทเพลงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปีนี้นะครับก็ยังมีให้ติดตามกันอย่างจุใจครับในสกู๊ปพิเศษวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มนะครับคอหนังคอเพลงตัวจริงห้ามพลาดเลยครับ
ก็ความจริงคือเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยก็เพลงมันดังด้วยตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยไม่ต้องโปรโมทมากแล้วก็ทวิตไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้
อืมนะฮะก็ ใช่แล้วนะอัด
อืมนะครับตอน